สายเลือดราชันอสุรกายก็อดซิลล่าเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอน สิบสาม ช่องทางเดินภายในสนามแข่งขัน นั่นไงนั่นไงเขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้ว นักเรียนอี้เหอครับ คุณคิดว่าการที่คุณได้อันดับหนึ่งแบบนี้มันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณหรือเปล่าครับ นักเรียนอี้เหอคะ คุณใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งปีก็สามารถแข็งแกร่งได้ขนาดนี้แล้ว คุณทำแบบนั้นได้ยังไงกัน นักเรียนอี้เหอ คุณจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยหัวเตาใช่ไหม ช่วยหยุดก่อนครับ ตอบคำถามพวกเราก่อนครับ หยุดก่อนหยุดก่อน ตอบคำถามพวกเราก่อนค่ะ พวกคุณนั่นแหละหยุดก่อน เลิกไล่ตามผมสักทีได้ไหม ผมจะเข้าห้องน้ำ ผมปวดฉี่ นี่นี่นี่นักเรียนอี้เหอ หยุดก่อนใจเย็นก่อนสิ คุณคิดว่าใครสวยกว่ากันล่ะ ระหว่างหลิวจิงซูหรือว่าใจเศร้าหลิง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าคุณชอบสไตล์หนมน้าแบบเส้นกวนหรือว่าซูโจ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวนี้นะโลกมันเปิดเผยแล้ว อิสระทุกอย่างตามความคิดนะ ใครๆก็คิดได้ <laughs> เฮ้ออะไรคำถามของนักข่าวคนนี้เนี่ย นมหน้านมหน้าอะไรกัน ไปดีกว่า ฉันไม่มีเวลามาเสียเวลากับนักข่าวพวกนี้อีกแล้ว เดี๋ยวสิ นักเรียนอี้เหรอ คุณยังไม่ตอบเลย คุณชอบผู้หญิงหรือว่านมนะ รอก่อน นักเรียนอี้เหรอ ผมก็มีคำถามจะถามคุณเหมือนกัน คำถามสุดท้ายแล้วครับ หลังจากนั้นหน้าสนามบาสเกตบอล ยาฮูในที่สุดฉันก็สามารถหลุดพ้นจากพวกนักข่าวพวกนั้นได้สักที ใครจะไปคิดกันล่ะว่ารูปแบบสัตว์อสูรของฉันจะไม่ได้มีเพียงแค่รูปแบบเดียวเท่านั้น นี่ฉันสามารถสุ่มสัตว์อสูรได้จากรางวัลของระบบอีกด้วย นักเรียนอี้เหอขอแสดงความยินดีด้วยนะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง อ้าว คนคนนี้นี่เขาเป็นนักข่าวอีกแล้วงั้นเหรอ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด ฉันไม่ใช่นักข่าวหรอกนะ ฉันเป็นคนที่มาจากมหาวิทยาลัยหัวตู ต่อไปพวกเรามาพูดถึงประเด็นเรื่องการควบคุมยีนพันธุกรรมกันดีกว่า การควบคุมทางพันธุกรรมงั้นเหรอ แต่ว่าฉันไม่ได้ควบคุมหรือว่าปลดล็อกทางพันธุกรรมยีนใดๆทั้งสิ้น ความสามารถทั้งหมดของฉันมันได้มาจากระบบสัตว์อสูร หรือว่าผู้ชายคนนี้จะรู้ความสามารถของฉัน เขาเป็นใครกัน นายคงจะได้ยินคำว่าการควบคุมทางพันธุกรรมมาจากพ่อของนายสินะ ใช่แล้วครับ ก็นะ ตามความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ อี้เหอ นายไม่รู้สึกแปลกใจอะไรบ้างเลยเหรอ ที่พ่อของนายซึ่งเป็นเพียงแค่คนขับแท็กซี่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่เขากลับไปรู้คำศัพท์ยากๆที่ไม่สอดคล้องกับอาชีพของเขาเลยแม้แต่น้อยได้ยังไงกัน เรื่องนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าน่าจะมีความลับที่ยิ่งใหญ่อยู่หรือเปล่านะ เนื่องจากว่านายนั้นถือว่าเป็นสถานการณ์ที่พิเศษเป็นอย่างมาก หัวตูจึงสามารถปลดล็อกเอกสารลับนี้ให้กับนายได้ เอ๊ะ นี่มัน โพรมีธีอุส สถาบันวิจัยซึ่งเคยเป็นยักษ์ใหญ่ในด้านชีวภาพบนดาวบูสตาร์แห่งนี้ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น สถาบันวิจัยจึงต้องถูกปิด และนักวิจัยทุกคนต่างก็ถูกตามล่าตัว นักวิจัยจำนวนมากถูกบังคับให้ปกปิดตัวตน และซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ต่างๆ กล่าวกันว่าเทคโนโลยีการล็อกและควบคุมทางพันธุกรรม คือความการที่สำคัญที่สุดของโพรมีธีอุส ปรากฏว่าไอ้คนพวกนี้ พวกเขาคิดว่าพ่อของฉันเป็นนักวิจัยผู้อาวุโสของโพรมีธีอุส และฉันก็คือผลงานวิจัยลับของโพรมีธีอุสนั่นงั้นเหรอ ใจเย็นนะ ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรไป ประเทศของพวกเราจะไม่ทำให้นายต้องยากลำบากอย่างแน่นอน ฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งข่าวให้นายทราบถึงสถานการณ์เท่านั้น เพราะในฐานะผู้เกี่ยวข้องนายมีสิทธิ์จะรู้เรื่องนี้ โอ้พี่ชายพี่ชาย ผมคิดว่าสภาพผมในตอนนี้น่ะจะเย็นกว่าคุณซะอีก ดูท่าทางของคุณสิ ผมว่านะ ผมจะเย็นกว่าคุณมากเลยล่ะ เนื่องจากว่านายนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในประเทศของพวกเรา เราจะปกป้องความปลอดภัยของนายอย่างที่สุด โอ้ <laughs> นี่มันน่ารำคาญจริงๆ เมื่อไรก็ตามที่เราเป็นคนมีชื่อเสียง เราก็จะได้รับความสนใจ และเมื่อนั้นปัญหามันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปด้วย เอาเถอะเอาเถอะดูเหมือนว่าผมจะต้องปรับตัวให้ได้สินะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อน ในที่สุดเขาก็จากไปสักที การสอบเข้ามหาวิทยาลัยในครั้งนี้ ฉันได้อะไรกลับมาเยอะแยะเต็มไปหมด ไม่เพียงแต่ฉันได้รับตั๋วเข้ามหาวิทยาลัยหัวตูเท่านั้น แต่ฉันยังได้รับทุนการศึกษาถึงสองล้านเหรียญจากผู้อำนวยการ รวมไปถึงฉันได้รางวัลชนะเลิศอีกถึงแปดแสนเหรียญ และแน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ ฉันจะได้ความสามารถจากการผูกสายเลือดสารสูรใหม่ได้แล้ว จัดไปจัดไป ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว จัดไป เอ๊ะ เอ๊ะ รูปแบบระดับดี มนุษย์ยักษ์ไททัน ความสามารถทางสายเลือด ขยายร่างเป็นยักษ์ไททัน ความสูง หกสิบ เมตร ทักษะไอน้ำความร้อนสูง เส้นทางวิวัฒนาการมนุษย์ยักษ์สุดแกร่งไททัน ความเข้ากันได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มนุษย์ยักษ์สุดแกร่งไททันงั้นเหรอ
ความสามารถของระบบสัตว์อสูรสามารถซ้อนทับกันได้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าความสามารถไททันซ้อนทับกับความสามารถก็อดซิลล่า จากร่างก็อดซิลล่าที่ตัวขนาดเท่าฉันในตอนนี้ ฉันก็จะกลายเป็นราชาแห่งสัตว์อสูรที่แท้จริง ฉันจะกลายร่างเป็นก็อดซิลล่าที่มีตัวขนาดยักษ์มหึมา ภายในห้องแห่งหนึ่ง
พี่หัวหลงครับ คุณกำลังจะบอกว่าตอนนี้คุณมีเรื่องส่วนตัวด่วนที่ต้องไปจัดการ และคุณจะไม่รับงานอื่นใดอีกแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ยกเลิกงานทั้งหมดของฉันในช่วงนี้ซะ
ทราบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับ
น้อย น่าเสียดายที่พวกเราไม่พบศพของน้องชายคุณในดินแดนลับนั่น แต่ว่าอย่างไรก็ตาม พวกเราพบสารตกค้างบางส่วนตรงจุดที่สัญญาณของน้องชายคุณปรากฏครั้งสุดท้าย หลังจากที่พวกเราทำการทดสอบดูแล้ว พบว่าสารตกค้างนั่น มันคือรังสีปรมาณู ไอ้น้องชายของฉัน ฉันก็บอกไปแล้วว่าอย่าทำตัวยุ่งวุ่นวายอะไรมันมากนัก ทำไมถึงไม่ฟังกันบ้าง ก่อนที่แม่จะจากไป แม่ได้สั่งเสียเอาไว้ให้ฉันดูแลนายซะด้วยสิ
ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและชนะการแข่งขันในการต่อสู้เข้ามหาวิทยาลัยในปีนี้ อีเหอ
อีเหอ นายคงจะเป็นอัจฉริยะมากพรสวรรค์ที่หาตัวจับได้ยากในเมืองอันเฉิง และมหาวิทยาลัยหัวตูและมหาวิทยาลัยต่างๆ ก็คงจะต้องการให้นายเข้าเรียนที่พวกเขา แต่ว่าน่าเสียดาย พวกเขาทุกคนคงจะไม่สามารถได้เห็นแกได้เข้าเรียนอีกต่อไปแล้วล่ะ <laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีของมาส่งครับ
ฉันกำลังจะไปที่ดินแดนลับเพื่อทดสอบความสามารถใหม่ของฉันสักหน่อย แล้วนี่ใครส่งอะไรมาให้ฉันกันล่ะเนี่ย
อีเหอ
จากการสำรวจของสถาบันวิจัยเมืองหัวตู วันนี้เวลาบ่ายสาม จะมีการเปิดดินแดนลับแห่งใหม่ที่ภูเขาเรดวูดนอกเมืองอันเฉิง คาดกันว่าดินแดนลับนั่นจะเป็นดินแดนลับที่อยู่ในระดับซี ดังนั้นฉันจึงต้องการจะเข้าไปตรวจสอบดินแดนลับแห่งใหม่นั่น นายต้องการจะสร้างทีมร่วมกับฉันหรือเปล่า ส่งมาจากซูโจว เอาไอ้บ่าวนี่ นี่มันยุคไหนกันแล้ว นี่เขายังส่งจดหมายอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ โทรศัพท์ก็มี <laughs> ไลน์ก็มีวีแชทก็มี นี่เขาคิดอะไรอยู่กันเนี่ย หรือว่าไอ้เจ้าหมอนี่ มันจะข้ามเวลามาจากยุคบรรพกาล มันถึงใช้โทรศัพท์ไม่เป็น เฮ้ย น่าสงสัย น่าสงสัย นี่ข้ามเวลาเหมือนกับฉันหรือเปล่าเนี่ยฟะเนี่ย ภูเขาเรดวูดชายป่านอกเมืองอันเฉิง โอ้ คนเยอะมาก อย่างน้อยๆต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนแน่ๆสินะเนี่ย สมแล้วที่เป็นดินแดนลับที่เพิ่งเปิดใหม่ ได้รับความนิยมมากจริงๆ ไง อีเหอ เอ๊ะ ซูโจ อีเหอ ดูเหมือนว่านายจะแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วนะ <laughs> ไม่คาดคิดเลยนะเนี่ย ว่าไอ้เจ้าซูโจมันจะมีสัมผัสที่เฉียบแหลมถึงขนาดนี้ ฉันได้เงินมาจากการสอบเข้ามหาวิทยาลัยตั้งเยอะแยะ ฉันก็เอาไปซื้อยาสำหรับปรับปรุงพลังของฉัน และในตอนนี้ฉันได้เพิ่มความเข้ากันได้ของมนุษย์ยักษ์ไททันของฉันเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วย ดูเหมือนว่าระบบสัตว์อสูรระดับต่ำมันก็มีข้อดีอยู่เหมือนกัน มันสามารถสร้างผลลัพธ์และเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็ว นี่ซูโจ นายต้องการจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยไหนกันล่ะ มหาวิทยาลัยหัวตู <laughs> ฉันเดาว่าพวกเราคงจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันอีกแน่ๆ ท่าทางของเขาแปลกๆ มีอะไรผิดปกติกับเขาหรือเปล่านะ ทุกคนดูนั่นดูนั่น ดินแดนลับมันกำลังจะเปิดแล้ว